ภาพรวมของสถานการณ์ปัจจุบันแสดงให้เห็นถึงความท้าทายทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศที่ไทยกำลังเผชิญ โดยเฉพาะจากนโยบายภาษีใหม่ของสหรัฐ ภายใต้รัฐบาลโดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่งไทยถูกประเมินว่าเป็นประเทศเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูงเป็นอันดับ 2 ในอาเซียน รองจากเวียดนาม การเจรจาภาษีกับสหรัฐ อัตราภาษีเริ่มต้น สหรัฐเคยประกาศจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากไทยสูงถึง 36% ข้อตกลงเวียดนาม เวียดนามบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐ โดยจะถูกเก็บภาษี 20% สำหรับสินค้าส่งออกไปยังสหรัฐ และ 40% สำหรับสินค้าส่งผ่าน ในขณะที่สินค้าสหรัฐสามารถส่งเข้าเวียดนามได้โดยไม่เสียภาษี หรือ 0% ข้อตกลงนี้เป็นจุดเปรียบเทียบและต้นแบบสำคัญสำหรับการเจรจาของไทย การเจรจาของไทย นายพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรีและรมว.คลัง ได้นำทีมเจรจากับผู้แทนการค้าสหรัฐ หรือ USTR ในวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 โดยมีเป้าหมายลดอัตราภาษีจาก 36% ให้ต่ำที่สุด ซึ่งคาดหวังว่าจะเหลือประมาณ 10-15% ไทยได้ยื่นข้อเสนอ 5 ข้อ เพื่อลดการเกินดุลการค้ากับสหรัฐ รวมถึงการเพิ่มการนำเข้าสินค้าสหรัฐ และการบังคับใช้กฎหมายถิ่นกำเนิดสินค้าอย่างเคร่งครัด ผลกระทบหากเสียเปรียบ หากไทยไม่สามารถเจรจาให้ได้อัตราภาษีที่ดีกว่า หรือเท่าเวียดนาม สินค้าส่งออกสำคัญของไทย เช่น สินค้าเกษตร ข้าวโพด เนื้อหมู เสื้อผ้า สิ่งทอ รองเท้า และอิเล็กทรอนิกส์ จะเสียเปรียบในการแข่งขันอย่างมีนัยสำคัญ นักวิเคราะห์บางราย คาดว่าหากถูกเก็บภาษี 20% การส่งออกไทยอาจลดลงราว 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ สอท ประเมินว่าหากภาษีถูกปรับขึ้นเป็น 36% การส่งออกไทยอาจติดลบถึง 2% และ GDP ต่ำกว่า 1% สถานการณ์การบินไทย ยกเลิกเที่ยวบินตรง แม้ว่าองค์การบริหารการบินของสหรัฐ หรือ FAA ได้ปรับระดับความปลอดภัยการบินของไทย กลับมาสู่ Category 1 ซึ่งอนุญาตให้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน สามารถบินตรงเข้าสหรัฐได้ตามปกติแล้ว แต่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้ประกาศยกเลิกแผนการกลับมาเปิดให้บริการเส้นทางบินตรงเข้าสหรัฐ เหตุผล การบินไทยให้เหตุผลว่า ผลการศึกษาพบว่าเที่ยวบินระยะไกลดังกล่าว ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ เนื่องจากมีต้นทุนเชื้อเพลิงจำนวนมาก และเที่ยวบินขากลับจำเป็นต้องลดจำนวนที่นั่งผู้โดยสารลงมากกว่า 100 ที่นั่ง รวมถึงไม่สามารถขนส่งคาร์โก้ได้ เพราะเชื้อเพลิงไม่เพียงพอ การบินไทยมีประวัติขาดทุนทุกเที่ยวบินในเส้นทางสหรัฐมานานกว่า 10 ปี กลยุทธ์ปัจจุบัน การบินไทยหันมาใช้กลยุทธ์ codeshare กับสายการบินพันธมิตร 6 สายการบิน เพื่อเชื่อมต่อกับตลาดสหรัฐ ซึ่งเป็นตลาดที่น่าสนใจและเติบโตขึ้น